เห็นไหม เฮ้ย สะดวกในทุกตำแหน่งที่นั่งนะอันนี้ผมถือว่าเขาออกแบบมาดีแล้วเนี่ย เนี่ยเบาะนั่งดีเหมือนกัน นะครับนั่งได้เลยครับเดี๋ยวไปนั่งในแถวสองดีกว่าตำแหน่งพระเอกเขาดูซิว่าเป็นอย่างไรและมีอะไรให้เราเช็คนะครับ ปิดประตูเปิดประตูอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาเฮ้ย
ฟังก์ชันต่างๆนะมีทั้งบริเวณข้างประตูและบริเวณ ที่ตัดเป็น ปิดซ่อนได้นะนี่นะทั้งสองด้านปิดซ่อนได้
คุณผู้ชมคะ เรื่องนี้เอ็นดูก็เอ็นดูจะขำก็ขำคุณผู้ชมคะ คุณพ่อเนี่ยถึงกับใจหายเลยนะคะ หลังจากที่ลูกชายเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอตกอกตกใจ ที่แท้เนี่ยไม่ได้ไปไหนไกลแล้วค่ะ แต่พ่อแค่มองไม่เห็นน่ะนะคะ คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ในโลกโซเชียลเนี่ยพากันอดยิ้มอดแซวกันไม่ได้ค่ะ หลังจากที่ต้องบอกว่ามีเป็นผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเขาก็เป็นคุณพ่อลูกอ่อนเนี่ยแหละค่ะ เขามีการออกมาโพสต์คลิปโมเมนต์สุดฮาเป็นภาพน่าจะเป็นจากกล้องวงจรปิดเนาะ เพราะว่าจู่ๆคุณพ่อก็นั่งดื่มเบียร์ดูทีวีชิลๆกับลูกชายเนี่ยแหละค่ะ แต่จู่ๆเนี่ยเหมือนคุณพ่อก็เหมือนลุกออกไป แล้วก็ไปเหมือนเปิดเป็นประตูตู้ที่อยู่ข้างชั้นวางทีวีไม่รู้ไปหาอะไรสักอย่างนะคะ และลูกชายเนี่ยก็บังเอิญว่าเห็นเห็นคุณพ่อเดินไปเปิดตู้ ก็เลยคลานลงจากโซฟาเลยค่ะ แล้วก็ถือกระป๋องเบียร์หวังจะไปเสิร์ฟให้คุณพ่อถึงที่นะกลัวพ่อหิวน้ำอะนะคะ แต่งานนี้ค่ะ พอคุณพ่อมองกลับมาแล้วปรากฏว่าด้วยความที่ลูกชายตัวเล็กนะคะ ไม่เห็นลูกชายอยู่ที่โซฟาตกใจสิคะ โอ้โห เรียกได้ว่าตกใจหนักมาก นึกว่าลูกหายไปไหน กลัวจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า หรือจะไปลื่นไปล้มไปเล่นแถวไหนหรือเปล่า เพราะมันคลาดสายตาไม่ได้เนาะ เพราะว่าด้วยความที่เด็กด้วยค่ะ ก็เลยตะโกนเรียก แล้วก็พยายามจะเดินตามหา ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยลูกชายก็ยืนอยู่ข้างหลังตัวเองมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะ ลูกชายก็งง เอ๊ะ พ่อเรียกหาใครนะ ก็งงเลยเหวอไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ แน่นอนค่ะว่าพอคุณพ่อเนี่ยหันมาเจอกับลูกชายนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าโล่งอกกันไปเลยค่ะ ทีแรกเนี่ยเสียงเนี่ยหลงเลยนะ ไปไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห โวยวายกันใหญ่เลย พอเห็นลูกเท่านั้นแหละค่ะ อดขำไม่ได้ หลุดขำออกมาทันทีนะคะ โอ้ เห็นลูกหวังดีเสิร์ฟให้ถึงที่แม่มันช่างใจฟูจริงๆค่ะ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปมีคนเข้าไปรับชมมากกว่า สามแสน ครั้งคุณผู้ชม พร้อมกับเข้าไปแสดงความคิดเห็น บางคนก็บอกว่าตอนแรกอะดูแล้วก็ลุ้นนะ กลัวคุณพ่อเนี่ยจะถอยมาทับน้อง เพราะน้องในตัวเล็กมากๆคุณผู้ชม บางคนก็แซวเขาว่า อืม แล้วลูกไม่หยิบขวดน้ำด้วยนะ เออ แต่หยิบขวดเบียร์ สงสัยน้องกลัวพ่อลืมกินก็เลยหยิบมาให้ค่ะ บางคนก็บอกว่าปล่อยลูกไว้กับพ่อก็จะประมาณนี้แหละ ผมก็เช่นเดียวกัน พ่อกลัวพ่อเนี่ยจะหิวน้ำ ก็เลยตามมาดูแลอย่างใกล้ชิด อื้อหือ เรียกว่าเป็นลูกที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลย โอ้โห หวังดี พ่อก็ ตะโกนเรียกหาลูกไม่เจอลูกก็ตกใจพ่อเรียกใครนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่สร้างสีสันให้กับโลกโซเชียลได้เป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ชมทำให้หลายๆคนที่ดูเนี่ยก็พากันแซวแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้นี่ถ้าคุณแม่รู้นะคะว่าถ้าคลาดสายตาเนี่ยคุณพ่อโดนดุแน่ๆเลยค่ะ
เห็นไหม เฮ้ย สะดวกในทุกตำแหน่งที่นั่งนะอันนี้ผมถือว่าเขาออกแบบมาดีแล้วเนี่ย นะบอกนั่งมันดีมันใหญ่ นะครับนั่งได้เลยเอาไปเดี๋ยวไปนั่งในแถวสองดีกว่าตำแหน่งพระเอกเอาดูซิว่าเป็นอย่างไรและมีอะไรให้เราเล่นบ้างครับ ปิดประตูเปิดประตูอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาเฮ้ย
ฟังก์ชันต่างๆนะ
เพน
มีทั้งบริเวณข้างประตูและบริเวณที่พักแขกนี้ ปิดซ่อนได้นะนี่นะทั้งสองด้านปิดซ่อนได้นะ